ตั้งแต่วัน ที่เราได้เป็นเพื่อนกัน จากเด็กวันนั้น เนิ่นนานผ่านมาแค่ไหน ในความรู้สึกจารึกในห้องหัวใจ ไม่เคยหวั่นไหว รักษาไว้ด้วยมิตรไมตรี อาจจะมี บางคราวที่เราหายไป ก็เพราะช่วงวัย ให้เราต้องทำหน้าที่ ไปมีครอบครัวมีการงานไปตามวิธี นานหลายสิบปีที่คิดถึงเพื่อนอยู่ทุกวัน คำว่าเพื่อน ไม่เคยเลือนหาย ยิ่งจากมาไกล ดีใจเมื่อได้เจอกัน ไทยถามทุกสุข เรื่องราวเก่าๆเรานั้น ย้อนความผูกพันรอยยิ้มนั้นยังจำได้ดี มิตรภาพ ของเราขอให้คงมั่น ห่วงใยต่อกันสายสัมพันธ์นั้นยังเต็มที่ วันนี้เพื่อนเรา อายุมากขึ้นทุกปี นับจากวันนี้สัญญากันไม่มีวัน ลืม
โอ้แม่บัวแรกแย้ เจ้าช่างแจ่มมาเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหมใครๆชอบน้องมองกันหมด คิ้วก็ดำ เจาะใส่แดงทำผมคมเหลือง น้องอย่า โกรธเคืองก็คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม แม่จันแรมแก้มแดง บ้านอยู่แห่งละหนใด แฟนเคยมีบ้างไหม น้ำจริงชื่อไรขวัญใจบ้านนา สวยแยบยน ยังจนละแม้การศึกษา บ้านนอกคอกนา ที่จริงโสภา งามตาบาดใจ แจ่มจริงๆ ยอดรัก พี่ไม่อยากละขอไกล นางกลางไม่ไหว
ลุงจะปิ๊กกะ ปิ๊กกี่โมง เอาบันทึกวิดีโอไว้ก่อน ปี๋หน้าปะกั๋นเน่อ ปี๋หน้าปะนะลุงนะ รายงานตั๋วเน่อ
ขอบคุณครับ
ปี๋หน้าปะกั๋นเน่อ
แม่นความ
ลุง ปี๋หน้าปะกั๋นเน่อ
โอเค
ครับผม
เดี๋ยว ครับผม สัญญากั๋นนะ
ปี๋หน้าต้องมานะ
ห้ามพูดละ